ครับ IREN ห้าสิบ แล้วครับ โอ้โห หลายโอ้โหครับ all time high ใครรอแนวรับนี่แบบว่ามองตาปิบๆ เมื่อไหร่จะลง time frame week นะครับ ยังไม่แดงนะฮะ time frame day บ้างปุ๊บ ย่อแล้วไปต่อ ย่อแล้วไปต่อ ก็ประมาณสัก สามสิบเก้า นะครับ สามสิบเก้า แล้วอีกทีก็ประมาณช่วง สามสิบเอ็ด สามสิบเก้า สามสิบ อ่ะโดยประมาณครับ สามสิบเก้า สามสิบ สองไม้ ได้เรื่องของดีลเพิ่มขึ้น ได้รับการอัปเกรดราคาหุ้นนะครับ ได้รับมุมมองที่ดีว่ามีส่วนสำคัญมากๆในอนาคตนะครับ ที่จะช่วยผลิตพลังงานให้กับพวกของ Data Center ด้วยนะครับ มี service ด้วยนะครับของ IREN RDW เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ สิบจุดเจ็ดสาม รู้สึกว่าจะได้สัญญาใหม่อยู่อย่างหนึ่งนะ พูดเลยขึ้นมาได้นะครับ RDW เอาละฮะ ใครอย่ารอช้านะ หลุด อี เอ็ม เอ แล้วนะ มาแล้วนะครับผม เออ หุ้นนี้ก็หุ้นพวกแบบต้นน้ำอวกาศนะ ผมพูดเป็นแบบนั้นนะครับ ทำโซล่าในอวกาศ พวกของโครง เอ่อ วัสดุต่างๆนะครับ เกี่ยวกับพวกอวกาศนั่นแหละ Equipment ด้วยนะครับ ผิดพลาดเพราะไตรมาส คนหวังสูงไปหน่อย ผิดพลาดกันเป็นเรื่องปกติพวกนี้ แต่ว่าพื้นฐานไม่ได้ว่าดีนะครับ ตามฟอร์มหุ้นที่เป็นหุ้นเล็กครับ หนึ่งจุดหก พันล้านนะครับ แต่ก็มันเป็นเรื่องของอนาคตที่เราก็ต้องใส่ความคาดหวังไปจำกัดสัดส่วนนะครับ เฮ้ย เริ่มขึ้นมาแล้ว มีโอกาสจะขึ้นมาถึง สิบเอ็ด นะครับ มีโอกาส งานในมือยังเยอะอยู่ครับ RDW SoFi หุ้นที่ทำเรื่องง่ายๆ ให้เป็นเรื่องง่ายง่ายๆนะครับ เพราะว่าไม่ต้องมานั่งไป สัญญงสัญญาอะไรเยอะนะครับ ใครอยากกู้กยศ ใครอยากกู้นู่นกู้นี่ ผ่านแค่แพลตฟอร์มง่ายๆของทาง SoFi ก็ได้แล้ว เรื่องมันก็จะง่ายขึ้น แพลตฟอร์มใช้ง่ายนะ ผมใช้อยู่ SoFi ตอนนี้ย่อลงมาขึ้นไปสูงเกินไปหน่อย ก็ปรับฐานบ้างนะครับ ต้องลงมาบ้างไม่งั้นก็เดี๋ยวจะขึ้นไปต่อเรื่อยๆ Time Frame Week สิ แดงยัง อ่า เริ่มแดงแล้ว แต่ว่านิดเดียวเอง เนี่ย ยี่สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด สวยอยู่นะ หรือไม่ต้องรอตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ก็ได้นะครับ ยี่สิบเอ็ด ตรงนี้ อ่า อีกทีก็น่าจะเป็นแนวเด้ง ก็คือประมาณสัก สิบแปด มีลุ้นอยู่ สิบแปด หรือ สิบหก สองอันนี้นะครับ พวกนี้นี่คือ โอ้ ตั้งแต่เรา เราเก็บกันมาตั้งแต่นู่นเลยนะ เส้นยังอยู่เลยนะ ตั้งแต่ แปด แต่ เก้า นะ ขึ้นไปเรื่อยๆ กำไรเยอะมากนะ ใครเก็บกันมาช่วงนั้น ยี่สิบสี่ มาถึงแล้วนะครับ ถ้าใครไม่เอาก็เสี่ยงรอ ยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวมันอาจจะต้องมีขึ้นบ้างแหละ แล้วค่อยเสี่ยงดูว่ามันจะไปต่อหรือว่ามันจะจะหลุดลงมานะครับ มี ยี่สิบเอ็ด แล้วก็อีกที สิบแปด หรือ สิบหก นะครับ น่าจะประมาณนี้สำหรับ SoFi ก็ไปได้เรื่อยๆแหละครับ ยัง user ยังเติบโตได้ดีอยู่เลย แพลตฟอร์มก็ยังโอเค ยังคงพัฒนาได้เรื่อยๆนะครับ คิดว่าน่าจะไปต่อได้ แต่หุ้นมันขึ้นมาเร็วครับ ขึ้นมาเร็วปรับฐานกันสักบ้าสักหน่อยเนี่ย ถ้าดู time frame week จะเข้าใจเลยครับว่ามันแทบไม่ย่อเลย คนแทบไม่เก็บเงินกันเลย ไม่เก็บกำไรนั่นเองนะ เขารอจังหวะเหมาะๆเนี่ยเริ่มเก็บกำไรกันละ ปกติถ้าเข้าใจมันจะเรื่องปกติ พื้นฐานไม่ได้เปลี่ยน น่าเก็บอยู่ SoFi นะครับ CRM ก็ตั้งแต่ไตรมาสตั้งแต่ไตรมาสเลยเนี่ย จุดเริ่มต้น ของวิกฤตไม่ได้แบบโดนเทหนักอะไรมากเนี่ย แบบไม่ได้แบบแท่งยาวหลุดมาสอง สาม สี่แนวรับนะครับนี่ก็โดนประมาณสักหนึ่งแนวรับคือยอดมันไม่ค่อยสมฐานะเท่าไหร่ครับยอดมันชะลอ เอ ไอ อ่ะเออทางด้าน เอ ไอ มันก็ยังไม่ยังมาแบบไม่ได้มาตามนัดเท่าไหร่ CRM นะคนก็เลยแบบโอ้ไม่รอละทั้งยอดทั้ง เอ ไอ มันไม่ได้มาพร้อมกันอย่างที่นัดหมายแต่พื้นฐานหุ้นพวกนี้เงินส่งเงินสดยังคงแข็งแกร่งอยู่นะครับผมคิดว่า CRM Salesforce ยังมีความสำคัญมากๆตอนนี้มันลงมาลงมาค่าเฉลี่ยที่ต่ำกว่าตัวเองในอดีตแล้วนะครับในรอบหลายปีผมคิดว่าเนี่ยเป็นจุดที่น่าเข้าผมเข้ามานี้ไปแล้วบางๆที่แชร์ให้กับสมาชิกช่องนะครับเข้าไปบ้างเล็กน้อยเพราะว่ากันว่ามันหลุดพวกนี้ผมยังไม่ได้ให้สัดส่วนเยอะนะครับแต่มันยังไงต้อง นะอยากได้มาตั้งนานแล้ว CRM นะครับช่วงนี้ก็ไม่ได้เข้าพอดีโอกาสมาก็สักหน่อยบางๆแล้วก็ผมรอไปช่วงเนี่ยสักสองร้อยสิบ อะไรประมาณนี้ถ้าลงมาก็จะได้เข้าอีกสักหนึ่งไม้ CRM ผมคิดว่ายังไงก็ขึ้น ตีไว้เลย อาจจะขึ้นจากจุดนี้หรือขึ้นจากจุดนี้ แต่มันไม่ได้แบบขึ้นพรวดนะครับย่อๆ sideway แล้วค่อยๆขึ้นตามโมเมนตัมเดี๋ยวลองดูว่าจะกลับขึ้นมาได้หรือเปล่า CRM นะครับทรงนี้รอไตรมาสอย่างเดียวนะเพราะดูคนดูว่าจะชะลอหรือเปล่า ล่าสุดก็ไป คุยกับอีลอน มัสก์นะไม่รู้ว่ามีแผนการอะไรในอนาคตนะครับ AVGO พูดถึง AVGO นี่พอร์ตหลักนี่ไม่คิดไม่ฝันจริงๆนะจากหุ้นที่เมื่อ หกเจ็ด ปีที่แล้วนะครับเป็นหุ้นปันผลธรรมดาเองนะครับใครไม่ทัน AVGO จะเล่าให้ฟังอีกสักครั้งไม่เอาอุตสาหกรรมนะเอาแบบว่า อารมณ์ราคาหุ้นปันผลเนี่ยอารมณ์ประมาณเมิร์กตอนเนี้ยจริงๆ ไม่ได้ขึ้นแรงปันผลสูง sideway ก็มีนะครับแล้วอยู่ดีมันกลายเป็นปรับโครงสร้างวิสัยทัศน์ ซี อี โอ คุณฮอกพวกนี้นะครับแล้วก็ด้วย การเ, เริ่มก่อนชาวบ้านการซื้อกิจการที่ดี การให้ทำตัวเองไปวางตำแหน่งตัวเอง position ที่เป็นผู้เล่นหลักในโครงสร้างพื้นฐาน เอ ไอ Infra เฮ้ยมันขึ้นมา สุดยอดจริงๆครับนี่แต่พาไปแล้วนะ AVGO โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยนะเดี๋ยวก็ ใกล้แล้วนะครับวันที่สิบห้า สิบห้า สิบหกนี่นะครับเออนั่นก็จะเป็นวันที่ผมครบรอบเจ็ดปีนะครับแต่บังเอิญเนี่ยต้องบอกสมาชิกช่องไว้ล่วงหน้าเลยที่เราจะมาเปิดเปิดพอร์ตหลักกันนะนะครับเดี๋ยวผมต้องขอเลื่อนเป็นปลายปลายเดือนนะเพราะพอดีงานผมเข้าตอนช่วง กลางๆพอดีเลยนะครับยาวไปจนถึงปลายเอออาจจะแบบว่าเลื่อนไม่หน่อยแต่มาแน่นอนเออคลิปเปิดพอร์ตหลัก เรามาดูกันว่า ว่าโอ้โหมันเหมือนพวก scammer เลยนะฮะไม่น่าเชื่อเลยแต่แต่เพื่อนๆก็คงรู้แหละนะพอร์ตเพื่อนๆก็ใช่ไหมอลังการเหมือนกันผมเชื่ออย่างนั้นเออแต่ผมคิดว่า โอ้โหมันการลงทุนนี่มันมีหน้าแหละคนรวยๆนะเขาก็ส่งต่อความมั่งคั่งไปได้ รู้แล้วว่าทำยังไงใช่ไหมอืม ผมชอบคำนี้มากเลยนะ เวลารวยเนี่ยมันรวยลำบากนะสายเนี่ย แต่เวลาจะกลับไปจนนี่ยากแล้วนะ เพราะว่าเราจะมีทั้งภูมิต้านทาน mindset พอร์ตที่ใหญ่หุ้นที่ดีค่าเฉลี่ยที่สะสม ต้องพูดตามตรงถ้าเราไม่ทะลึ่งไปแหวกสายตัวเองอ่ะเออไม่โดนปีศาจเข้าสิงเนี่ยถ้าเรายังคงแบบครับมี mindset ที่ดีมีเป้าหมายที่แท้จริงนะครับไม่ออกนอกลู่นอกทางกลับไปจนลำบากแล้วจริงๆนะฮะนี่พูดแบบอวยๆหน่อยนะครับผมเชื่อว่าใครพอร์ตใหญ่หรือใครเก็บมานานเนี่ยก็คิดว่าไม่น่าจะเกินจริงเพราะตลาดมันเป็นแบบนี้มันเราไม่ได้โกหกนะครับมันขึ้นไปเรื่อยอย่าง AVGO เนี่ยมัน all time high แล้ว all time high อีกเนี่ยนะครับอ่ะดูไหม time frame week เนี่ยดูครับ สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เนี่ยยังไม่หมดนะเนี่ยมันมันมันหลุดไปเนี่ยผมอยู่จุดนี้เนี่ยผมเข้าตรงนี้ <laughs> ดูดิครับดูดิดูมันโตดิเนี่ยนี่ time frame week นะเนี่ยมันหลุดมันเหมือนเวอร์เลยนะแต่มันรู้ละเออทางรอดเกษียณต้องรอดเกษียณต้องได้อืมไม่ต้องทำงานตลอดลงทุนเนี่ยแหละใครอย่าระมัดระวังนะเพื่อนๆสมาชิกช่องเรามีอัปเดตให้แล้วนะผมต้องขอบคุณโพสต์นั้นมากเลยนะครับยังไม่ได้ขออนุญาตมาแชร์เลยหรือว่าจะขออนุญาตก่อนบางทีมันเป็นไม่ได้ออกนอกลู่นอกทางแล้วก็ไปเจ็บกับสายอื่นๆที่เราไม่ได้ว่าศึกษามาให้ดีนะครับหายหมดเลยที่เราสะสมกันมาหุ้นใหญ่นะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยแหละผมก็เคยเป็นมาในปีที่สองไงที่อัปเดตเนี่ยเดี๋ยวคลิปเปิดพอร์ตหลักเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าประวัติให้ฟังเลยว่าเป็นอะไรมายังไงเดี๋ยวจะทำให้ดีๆเลยนะครับก็ลองไปลุ้นกันอ่ะคร่าวๆแหมฝอยมากมากเรื่องนะครับผมมัวแต่ภูมิใจ AVGO นะครับ AVGO แนวรับตื้นสุดเสี่ยงสุดก็ประมาณสักสามร้อยยี่สิบหกนะฮะหรือไม่งั้นก็เสี่ยงรอตั้งแต่ สองแปดสี่ สองหกห้า ช่วงนี้ สองแปดสี่ สองหกห้า ผมคิดว่าน่าจะเก็บกันแล้วแหละอาจจะกระจายไม้ก็ได้นะครับถ้าไม่เอาแนวนี้ก็กระจายตั้งแต่ สามร้อยสิบสี่ สองแปดสี่ สองหกห้า นะครับค่อยๆ ดี ซี เอ มาเรื่อยๆแล้วก็เก็บให้ยาวผมคิดว่า AVGO ยังคงมีศักยภาพสูงอยู่มากๆนะครับคิดว่าแน่นอนแล้วครับที่เป้าหมายของผมที่ สี่ร้อย นะครับหลังจากที่ผมทำคลิปไลฟ์สดไปแล้วว่าตอนนั้นเนี่ยสามร้อยแน่นอนนะครับซึ่งมันถึงสามร้อยไปแล้วเร็วกว่าที่คิดด้วยนะครับเป้าหมายต่อไปผมสี่ร้อยเพราะมองศักยภาพของเขาเนี่ยยังคงไปต่อได้อีกค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็มีความเสี่ยงเรื่องของการใช้เงินอยู่เหมือนกันสำหรับ AVGO นะครับแต่ผมคิดว่าระดับป๋าฮอกเนี่ยที่ก็น่าจะจัดการได้แหละครับ big boss ของเขานั่นเองเหลืออีกไม่กี่วันลิลลี่กับ ยู เอ็น เอช ก็จะประกาศไตรมาสแล้วโอ้โหลุ้นอ่ะอีกหนึ่งหุ้นลิลลี่ย้ำกันมาตลอดนะครับใครอยู่ที่ไลฟ์ประจำหุ้นเนี้ยย้ำเรื่อยๆเลยครับเพราะว่าแนวรับมันโคตรชัดชัดจริงๆคือใดๆก็ตามที่ย้ำบอกเพื่อนๆครับเจ็ดร้อยสิบเนี่ยเออเก็บเถอะเก็บไปเถอะ แน่นอนนะครับเออไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าในอดีตมัน เป็นไรไม่รู้เนี่ยชอบมากนักลงทุนชอบมากแล้วก็ขึ้นมาได้จริงๆครับเพราะว่าศักยภาพเขาสูงมากพอร์ต pipeline ของเขาแล้วก็อนาคตเนี่ยนะฮะ ก็เรียบร้อยครับผมกำไรอีกแล้วอีกหนึ่งครั้ง เรากำไรมากี่ครั้งแล้วครับเนี่ยนะครับนี้นะฮะหนึ่งโอ้หลายรอบอะเนี่ย จุดนี้นะฮะจุดนี้ ทั้งนั้นเลย mark ไว้เลยลิลลี่เนี่ย ออมง่ายมากเลยครับถ้าลงมาอีกก็จัดไปอย่าให้เสียนะครับแล้วก็อีกทีก็หกร้อยยี่สิบนะครับพอร์ตใหญ่พอร์ตใหญ่กระจายความเสี่ยงได้อัลไซเมอร์นะครับเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ยาวๆกันไปเลยครับลิลลี่ตามนี้ตอนนี้ก็ขึ้นทะลุแนวรับมาได้ นะครับด้วยเรื่องของภาษียานะครับที่ได้รับความกระจ่างไปแล้วไม่ได้หนักอย่างที่คิดแล้วก็ลิลลี่บอกว่าสบายแฮ พูดภาษาชาวบ้านบอกว่ากูรอดเว้ย ก็รอดจริงๆนะครับไม่ได้โดนอะไรเลยเพราะว่าพี่แกลงทุนสร้างโรงงานใหม่อลังการมากโรงงานเก่าก็ยังผลิตอยู่นะครับแล้วก็ลิลลี่เรื่องของเจรจาราคายานะครับเออพูดถึงเจรจาราคายาหน่อยผมขอแวะไปไฟเซอร์นะเดี๋ยวมา ยู เอ็น เอช ให้ ไฟเซอร์ตอนนี้ถ้าเรื่องของเจรจาราคายานะครับมีความคืบหน้ามีความเขาเรียกว่าสบายใจมากขึ้นเพราะว่าทรัมป์เนี่ยไม่น่าที่จะโหดเกินไปนะครับตอนนี้ถือว่าการรอคิวในการที่จะเจรจารอบ complete สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับรอบใหญ่ตอนนี้กำลังมีการต่อคิวคือมี Merck AbbVie มี Lilly มีโนโวแอสตราเซเนกาโนวาทิคือต่อคิวกันเยอะแยะมากมายนะครับมีอยู่หนึ่งหุ้นที่เจรจาสำเร็จไปเรียบร้อยแล้วหุ้นเดียวเท่านั้นในตลาดก็คือไฟเซอร์และเป็นการเจรจาที่ค่อนข้างที่จะไม่ได้หนักไม่ได้แย่ไม่ได้โดนเอาเปรียบอย่างที่คิดนะครับคนก็เลยคิดว่าอ้าวตัวอย่างมีแล้วนี่ว่าต่อไปก็เราก็ไม่น่าจะโดนหนักแล้วเว้ยเพราะไฟเซอร์ก็พอร์ตยาก็เยอะเหมือนกันยาสามัญพี่แกก็เยอะนะครับยังรอดเลยเออเหมือนกับแบบว่าหาตรงกลางได้อ่ะโดนไหมโดนกดดันกำไรกำไรไหมมันโดนอยู่แล้วโดนทุกหุ้นนะครับคือน้ำมันมาแบบนี้แล้วก็ต้องไหลไปตามน้ำจะไป เชี่ยวขวางทางน้ำเชี่ยวมันก็ไม่ได้นะครับโดนให้น้อยที่สุดนะว่าอย่างนั้นก็ตกลงกันได้ด้วยดีนะครับไฟเซอร์ก็เลยว่าพุ่งสู่แนวรับที่ถือว่าผ่านยากมากๆนะครับตั้งแต่ปีเท่าไหร่อ่ะปลายปีนะครับอ่าปีสักต้นปีสองพันยี่สิบห้าปีนี้ไม่เคยผ่านแนวนี้เลยนะครับก็คือแนวรับแนวต้านที่ยี่สิบหกปรากฏว่าผ่านยี่สิบหกแล้วครับแต่ก็ไปติดแงกกับแนวต้านที่ยี่สิบเจ็ดอ่ะมองในแง่ดีก็ผ่านมาอันนึงแหละเออค่อยๆผ่านไปทีละขั้นนะใจเย็นๆก็ยินดีกับผู้ถือหุ้นทุกๆท่านด้วยนะเราผ่านไอ้ต้านนรกเนี่ยมาได้แล้วนะครับลองดูซิว่านี่จะนานไหมกว่าจะผ่านนะครับไฟเซอร์นะไม่ธรรมดานะเข้าไปดูพอร์ตนี่เฮ้ยเอาเรื่องนะครับเออหุ้นมันยังยังไม่ได้แสดงผลงานที่แท้จริงเนื่องจากว่าไอ้ตัวที่น่าจะเป็นบล็อกบัสเตอร์เนี่ยก็ยังคงอยู่ใน การทดลองทางคลินิกนะครับแล้วก็อยู่ในระหว่างอนุมัติของ เอฟ ดี เอ เรื่องของการปรับโครงสร้างเรื่องของพอร์ตมะเร็งก็ยังคงอยู่มะเร็งสมัยใหม่นะตัวยาสมัยใหม่เรียกได้ว่าปรับโครงสร้างกันอยู่เออแต่ผมคิดว่าอีก สองถึงสาม ปีเนี่ยมันก็จะเป็นไทม์ไลน์เดียวกับที่ Big Boss คุณอัลเบิร์ตโบล่าบอกได้เลยว่าขอไฟเซอร์อีกสัก สองถึงสาม ปีนะครับถ้าหมดจากปีนี้ไปก็เหลืออีกสองปีละโดยประมาณไฟเซอร์น่าจะกลับมาส่งมอบราคาให้กับผู้ถือหุ้นได้แน่นอนนะครับโดยคงการเติบโตของปันผลไว้ด้วยอิงจากพอร์ต pipeline หรือพอร์ตยาของเขานะครับที่ค่อนข้างเยอะและหลากหลายซึ่งราคามันค่อนข้างต่ำเกินไปกับหุ้นระดับนี้นะฮะ หนึ่งจุดห้า แสนล้านนะครับแล้วก็ลงมาเยอะแล้วด้วยตั้งแต่ช่วงโควิดอ่ามันถึงเวลาแล้วแหละถ้าดู time frame week เออมันน่าที่จะจุดต่ำสุดแล้ว นะครับค่อยๆทำทรง pattern แล้วก็ขึ้นไปเป้าหมายของ time frame week ก็อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ไปก่อนนะครับนี่ ยี่สิบเจ็ด มาละเหลือ ยี่สิบแปด ประมาณนี้อ่ะไฟเซอร์นะครับก็ลองดูว่าเราจะสรุปเจรจาราคายารอบสุดท้ายอย่างไรสำหรับหุ้นใหญ่ๆแต่ก่อนจะไปเจรจาราคายาโอ้โหเข้าทางเลยนะไอ้พวกยาที่มันลดลงเนี่ยมันก็จะเข้าทางได้เปรียบเกี่ยวกับพวก ยู เอ็น เอช ถ้าไม่นับเรื่องของ Optum ของเขาเรื่องของเจรจาราคายาเป็นแนวแบบนี้ภาษีเป็นแบบนี้ก็นำส่งทำให้หุ้นเกี่ยวกับประกันสุขภาพเริ่มที่จะมีโมเมนตัมที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Cigna Humana หรือว่าเป็น อี แอล วี Evolent Health นะครับก็ขึ้นด้วย ยู เอ็น เอช ก็ค่อยไปเรื่อยๆนะครับและก็มาสู่แนวต้านที่อุ้ยนิดเดียวดูสิ <laughs> โอ้โหถ้าตั้งสามร้อยเจ็ดสิบนี่อดขายนะเพราะว่ามันขึ้นมาที่สามร้อยหกสิบแปดเอ้ยแต่ไม่แน่เพราะว่ามันโดนวันศุกร์ขั้นสัปดาห์หน้าสามเจ็ดศูนย์น่าจะมาเออโอกาสสูงมากที่จะสู่สามเจ็ดศูนย์จากลงไปต่ำสุดที่ ยู เอ็น เอช นะครับใครได้ไม้ที่สองสามสามบ้างนะครับไม้เนี่ยห่วงไว้ให้ดิบดีเลยนะครับห่วงไว้เลยกอดให้แน่นๆระดับ ยู เอ็น เอช นะครับผมมองยังไงก็ขึ้นไปสู่ห้าร้อยแน่นอนแต่ผมมองไปทีละ step ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงก็คือติดตามทุกๆไตรมาสว่าเป็นยังไงการปรับโครงสร้างที่เขาขอไว้นะครับว่าปี สองพันยี่สิบหก ปีหน้าจะเป็นการจะเป็นปีในการปรับเปลี่ยนปรับทุกอย่างโดย ซี อี โอ ที่เคยเอา ยู เอ็น เอช ฝ่าวิกฤตฝ่าวิกฤตปี สองพันแปด มานะครับคนนี้คือเก่งมากเป็นลูกหม้อด้วยเขาบอก สองพันยี่สิบหก จะเป็นการปรับทุกอย่างและ สองพันยี่สิบเจ็ด จะเป็นการที่กวาดรายได้เข้าสู่การเติบโตระดับสูงแบบเดิมอ่ารอกันหน่อยโอ้สบายขอให้มาเถอะรอได้อยู่แล้วผมมองนะฮะสามเจ็ดศูนย์นะครับแล้วก็สี่ร้อยแล้วก็ต่อไปสี่สี่เจ็ดที่ ยู เอ็น เอช จะขึ้นมาได้ในช่วงสี่สี่เจ็ดเนี่ยน่าจะผ่านยากอยู่ต้องรอดูนะครับอีกไม่กี่วันแล้วครับ ยู เอ็น เอช จะประกาศไตรมาสจะล่วงลงสู่สามสี่ศูนย์หรือจะทะลุสู่สี่ร้อยลองลุ้นกันดูนะครับถ้าแนวรับนะฮะสามสี่ศูนย์ สองเก้าสอง อ่าประมาณนี้ไม่น่าหลุดสามร้อยแล้วถ้าถ้าโมเมนตัมมันแบบนี้นะครับพื้นฐานยังคงดีมากๆอยู่นะครับและการที่มันร่วงแบบนี้ไม่ใช่หุ้นไม่โตนะครับหุ้นยังโตอยู่เลยนะครับนี่คืออันดับหนึ่งประกันสุขภาพนะครับเอ่อผม ไอ ยี่สิบนะครับอายุยี่สิบเหรอครับโอเคสวัสดีน้องนะครับถ้าเข้าใจผิดขออภัยนะครับผมมีสองพอร์ตครับพอร์ตเติบโตบวก เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โห ทุน หนึ่งแสน ได้มา เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับยินดีด้วย โอ้โห อายุ ยี่สิบ สุดยอด อีกพอร์ตครับ ถือ NVIDIA กับ Amazon ทุน หนึ่งแสน โต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมควรจัดพอร์ตต่อไปยังไงดีครับ หรือควรถอนกำไรดีนะอยู่ที่มุมมองด้วยนะครับ อยู่ที่ความชอบด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตลาดสูงใช่ไหม ถ้าเราไม่เก็บกำไรเลยนะ และเราดันเป็นคนซีเรียสเกี่ยวกับกำไรด้วย เราทนกำไรทิปอะไรไม่ได้เนี่ย ทนไม่ได้เลยที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับ มันจะลงมาเหลือประมาณสัก สองหมื่นห้าพัน อะไรเงี้ย ถ้าทนไม่ได้ต้องเก็บกำไรนะครับ จะ trim ออกบ้างนะครับว่า trim ก็คือว่าเก็บไปบ้างเล็กน้อยนะกี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปแล้วแต่เรา หรือจะขายหมดก็แล้วแต่เรานะครับ ถ้าเราซีเรียสตรงนี้ไม่อยากจะรับความเสี่ยงกำไรทิปก็ต้องขายนะครับ ในตลาดที่มันสูงแบบนี้ ถือว่าเป็นจังหวะที่เริ่มพิจารณาในการขายได้แล้วนะครับ ส่วนถ้าทนความผันผวนได้อาจจะไปต่อก็ขอให้มั่นใจกับหุ้นที่เราถืออยู่นะครับ แล้วก็ทนกำไรทิปไว้ เพราะว่าเราจะไปเก็บก้อนที่มันใหญ่กว่านั้นนะครับ จาก เจ็ดหมื่นแปดพัน ถ้าเราทนให้เหลือ สองหมื่น ปุ๊บ อีกรอบหนึ่งถ้ามันกลับขึ้นมา มันอาจจะกลายเป็น สองแสน สามแสน ในเรื่องของกำไรเป็นไปได้นะครับ เออ ลองดูว่าเรามีมุมมองอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องของกำไรทิพย์ ช่วงนี้มันต้องเกี่ยวกับกำไรทิพย์แล้วแหละ เพราะว่าตลาดมันสูงละ มันต้องถึงเวลาในการพิจารณาแบบนี้นั่นเองนะครับ ลองดู แอปวี่เนี่ย โอ้ย แม่ทัพปันผลของผมนะฮะ พอร์ตหลัก ไม่คิดเลยมันจะขนาดนี้ได้นะครับ ใครจะคิดล่ะครับผม เออ ไอตรงสงครามการค้ารอบแรกพี่แกยัง หกสิบ เหรียญ หก เจ็ดสิบ เหรียญอยู่เลยนะครับ รอบนี้ก็ สองร้อย ไปแล้วนะ ในสมัยหลายๆปีที่แล้วนะครับ สงครามการค้ารอบแรกของทรัมป์เลยนะครับ ขึ้นมา all time high ที่ สองร้อยสี่สิบสี่ นะฮะ ยอดเยี่ยมมากๆ หลังจากข่าวดีเรื่องของ อย.สหรัฐกำลังจะอนุมัติอีกหลายตัว แล้วก็เรื่องของการซื้อกิจการรวมถึงเรื่องของ pending ที่จะซื้อกิจการรอบหน้าด้วยนะครับ แล้วก็พอร์ตของเขาเนี่ยจากที่มีพระเอกอยู่ ห้า ตัวกำลังจะกลายเป็น หก ตัวแล้วนะครับ ก็เลยว่ามีแต่ทิศทางดีๆ ทั้งนั้นเลยสำหรับ AbbVie นะครับ รอบนี้ขยันเป็นพิเศษ และก็ถ้าใครจำได้ครับ เคยพูดไปแล้วนะครับ ในไตรมาสล่าสุด AbbVie เนี่ย ซี อี โอ นะครับ เขาบอกว่ามั่นใจไว้เถอะนะครับ เขามีแผนจะทำให้ซิปปี้เนี่ยเติบโตระยะยาวไปอีก สิบ ปีเลยนะครับ โอ้โห ฟังแล้วเคลิ้มเลย กดเลยไม้นั้นนะครับ ไม้นั้นก็กำไรไปแล้วด้วย เออ นะครับ หาเรื่อง ผมก็หาเรื่องซื้อ คนหาเรื่องขายแต่ผมจะหาเรื่องซื้อตลอด สมัยชอบติดตามกันมาเวลามีข่าวอะไรดีๆเนี่ย ผมก็ชอบเข้านะครับ เข้าตามข่าว จริงๆก็หาเรื่องซื้อ ไม่งั้นพอร์ตมันก็ไม่ค่อยอยากจะรอมากนะครับ พอร์ตมันเลยโตเร็วไงนะครับ โอเคครับ AbbVie นะฮะ แนวรับก็ถ้าไม่เอา สองหนึ่งแปด นะครับ ก็รอที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบ กับ สองร้อยสิบ นะครับ ไม่เอา สองร้อยยี่สิบ ก็เอา สองร้อยสิบ นี่คือ AbbVie นะครับ อีกทีก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบ สองยี่ สองสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่ะ สี่ไม้ลองเลือกดูได้สำหรับ AbbVie นะครับ ดู Time Frame Week ก่อน อ่ แดงยังไม่มานะครับระมัดระวังกันให้ดี หรือไม่นะ ง่ายๆเลยนะครับสำหรับ AbbVie เท่าที่เก็บมา Time Frame Week เนี่ย เวลามันลงมาแตะ อี เอ็ม เอ เส้นแรกเนี่ยหนึ่งไม้ เส้นสอง หนึ่งไม้ เส้นสาม หนึ่งไม้ สามไม้เนี่ยโอเคเลย เพราะว่า AbbVie ถ้าจะสังเกตเวลาโดนเส้นหนึ่งเส้นสองพี่แกจะรับอยู่ ถือว่าเป็นการช้อนที่ดีในรอบนั้นๆนะครับ อันนี้ง่ายมากเลยสำหรับ AbbVie ใช้ Time Frame Week ก็ได้ ขอมุมมอง SPGI SPGI กำลังร่วงเลย มา มันต้องโดนซะแล้วแหละ อันนี้เป็นแม่ทัพสูงสุดในพอร์ตจันโจเลยฮะ โจเซฟคาร์สันนะครับ <laughs> มานี่ โอ้โห นี่คือสิ่งที่รอลงมาใช้ดี นี่คือลงมาใน Time Frame Week เนี่ยถือว่าเป็นแนวรับสำคัญแล้วนะครับ ถือว่าแนวเนี้ยก็ถ้าไม่ได้หนักหนาสาหัสสากรรจ์อะไรมากเนี่ย ก็ถือว่าผ่านยากระดับนึงแหละเออ อันนี้คือหนักจริงครับเลยเลยลงมาได้ แต่ก็โดนรับด้วย อี เอ็ม เอ อยู่ดี รวมถึงแนวรับด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ Time Frame Day อ่า ลงมาแล้วครับ เนี่ยเหมือนจะหลุดแต่อย่าหลอก เพราะว่าผ่านกันมารอบนี้ไงครับ นี่หลุดหลุดมาให้มีความหวังแล้วพี่แกขึ้นไปนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะร่วงลงมา เออ อันนี้ก็หลุดมานิดหน่อย อันนี้ก็หลุดมาแล้ว เออ ทรงทรงเดียวกันก็ไม่แน่ ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วกันว่ามีโอกาสทั้งเด้งขึ้นทั้งร่วงลงมานะ ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าสนใจแล้วครับ สี่ร้อยแปดสิบสำหรับ SPGI คือเจ้าพ่อดัชนีครับ นี่คือเป็นเจ้าของดัชนี S and P ห้าร้อย นะครับ ใครจะเข้าก็ต้องเสียค่าผ่านทางให้ด้วยนะ เออ เพราะเขาเป็นเจ้าของอยู่ แล้วก็รวมถึงพวกจัดอันดับเครดิตนะครับ บทความหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ แล้วก็กำลังเอา เอ ไอ เข้ามาด้วย เออ คิดว่ามีแนวโน้มระยะยาวที่ดีนะครับ เขา เอ ไอ ไม่สามารถดึงข้อมูลที่น่าเชื่อถือไปได้นะ เพราะว่าเป็นข้อมูลกรรมสิทธิ์ของเขาเลยนะครับ บางสิ่งบางอย่าง เอ ไอ ก็ยังทำไม่ได้ ซึ่ง เอส พี SPGI ยังคงได้เปรียบอยู่นะครับ แล้วก็พื้นฐานหุ้นก็เนียนกริบเป็นระดับผู้นำสูงสุด อ่า มี Moody เป็นคู่แข่งอะไรประมาณนี้ คิดว่าเป็นจุดที่น่าสนใจแล้วครับ หลังจากนั้นก็ สี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็ สี่ร้อยยี่สิบห้า โดยประมาณนะครับ ก็ถ้ามันจะร่วงก็เผื่อแนวนี้ไว้หน่อยครับ สี่ร้อยสิบ กับ สี่ร้อยยี่สิบห้า ก็ไม่น่าจะหลุด สอง แนวนี้ แล้วก็น่าจะกลับขึ้นไปได้ รอบนี้ลงหนักนะครับ ให้ดูรอบนี้ลงหนักมากเลย ผมไปทำอะไรอยู่ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ไม่ได้เข้า เนี่ยคัดคนออกไปเยอะมากเหมือนกันนะครับ แต่ดูนะครับ พอมันขึ้นได้ชนะต้าน ต้านสำคัญชนะแล้วครับ แล้วมาชนะต้านเก่าแล้ว all time high อ่าเนี่ยครับคือหุ้นใหญ่ที่ศักยภาพสูงครอบครองตลาดนะครับอืมตอนนี้ก็ดูน่ากังวล แต่เดี๋ยวตอนมันขึ้นก็อาจจะรวดเดียวนะครับ ย่อเล็กน้อยแล้วค่อยๆขึ้น แต่หุ้นนี้ผันผวนนะครับ ผันผวนสูงมาก โดยธรรมชาติของเขา ก็ใครจะเข้าก็ต้องใจแข็งๆหน่อย สวิง สวิงเยอะอยู่นะครับ แต่ผมมองว่าระยะยาวก็กลับขึ้นมา all time high แน่นอนนะครับ ลองทำการบ้านอีกสักรอบนึง ขอซินนบหน่อยครับ ระดับผู้นำเลยนะครับ ได้แองซิสมาแล้ว เออ ได้อาวุธหนักมาแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ถ้าในตลาดต้องถือว่าเขาที่สุดของแจ้แล้วแหละครับผม ไม่มีใครสู้เขาได้แล้วนะตอนนี้ ตอนนี้ผลงานยังไม่ออก รออีกสักประมาณสัก สอง สาม สาม สี่ ไตรมาส เดี๋ยวดูว่าซินนบไตรมาสจะอลังการขนาดไหนนะครับ ซินนบลงมาเพราะไตรมาสนะครับ เพราะว่ามีการชะลอตัวเกิดขึ้น แต่หลังจากนั้นด้วยการข่าวดีๆ ซึ่งซินนบสิทธิ์คือไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ไม่ได้ว่ามีข่าวอะไรดีๆด้วยซ้ำแต่มันเป็นเรื่องของเอ่อ OpenAI ไปคนนู้นไปคนนี้ พี่มงพี่มาร์คพี่คอวีฟนะการลงทุนมันสูงไงครับ เมื่อการลงทุนสูงต้นน้ำเซมิคอนดักเตอร์อย่างซินนบสิทธิ์เนี่ยมันต้องมีคนมาใช้อยู่แล้ว เพราะพี่แกครอบคลุมตลอดอยู่แล้วนะครับ ในการช่วยวิศวกรในการออกแบบไม่มีโอ้ไม่มีไม่ทันกิน ยังไงก็ต้องมีนะครับแพลตฟอร์มเอ อี ดี เอ ของเขานะครับก็คิดว่าน่าจะกลับขึ้นมาได้ตอนนี้ก็โดนช่วยๆหนุนกันไปด้วยตลาดก็ถือว่ายังอยู่แนวรับนะครับปื๊ดสี่เจ็ดหนึ่งนะครับสี่เจ็ดหนึ่งอีกทีก็มีสี่สามศูนย์แล้วก็สี่ร้อยโดยประมาณนี้ครับสำหรับซินนบเดี๋ยวก็กลับขึ้นมาเพราะว่ามันสำคัญมากๆนะครับราคาเป้าหมายผมประมาณสักหกร้อย เคนะขออ่านยาวๆหน่อยจากการเจอแอดโดยบังเอิญแล้วตามมาเรื่อยๆจนเริ่มลงทุนมาได้หนึ่งปีกับอีกห้าเดือนนะครับคอยเดินตามค่อยๆเดินตามกำลังไปมีซิ่งบ้างนะครับตอนนี้พอร์ต สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับขอบคุณแรงบันดาลใจที่เจอกันนะครับโอ้ขอบคุณมากที่สนับสนุนด้วยนะครับยินดีด้วยสุดยอดครับมีมาอีกนะครับแอบฟังแอดมาห้าเดือนนะครับเริ่มลงทุนก็ฟังแอดคนแรกเปิดมาเจอคลิปที่แอดเปิดพอร์ตให้ชมออตอนเริ่มลงทุนใช่ไหมครับแอดคือแรงบันดาลใจของผมเลยครับขอบคุณแอดห้าเดือนกำไรหลักแสนนะครับโอ้ทุน สองแสนโอ้โหลงทุนยังไงครับเนี่ยมือใหม่จริงหรือเปล่าสุดยอดเลยโอ้ช่วงนี้เพื่อนๆแบบผมย้อนไปดูตัวเองตอนแรกๆนี่โอ้สู้ไม่ได้สุดยอดจริงๆบิตคอยเอ้ยพอบิตคอยผมกำไรแล้วนะฮะที่เพิ่งเปิดใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเก็บไปเถอะตามแนวรับแหละบิตคอยยังไงก็ขึ้นนะครับแสนห้าเดี๋ยวก็ถึงถัดจากแสนห้าก็แสนเจ็ดแล้วอีกทีก็สองแสนหยุดไม่อยู่แล้วมาครับบิตคอยกันสักหน่อยโอ้ยไม่ได้เก็บเลยนะไอ้ไอ้หนึ่งศูนย์ห้านะครับแสนห้าร้อยแสนห้าพันเนี่ยเนี่ยแต่ตรงเนี้ยอืมเนี่ยรอตรงนี้ครับไม่ถึงแต่โชคดีว่าได้สองไม้ตรงนี้เข้าๆกระจายไปบ้างก็ยังดี time frame week ก่อน time frame week ก็อยู่ประมาณช่วงนี้นะครับยังไม่ได้ซื้อเยอะจนเกินไปเพราะว่าลงมาสักพักแล้วนะครับ time frame day ปุ๊บโอเคมากำลังขึ้นเลยก็ชนแนวต้านแล้วครับชนแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีแรงเทขายกันบ้างนะครับแต่ว่ามาทรงนี้เนี่ยเดี๋ยวน่าจะลุ้นที่ประมาณหนึ่งสองห้าได้ครับก็คือประมาณแสนสองหมื่นห้าพันโดยประมาณน่าจะลุ้นได้เฮ้ยมันถึงแล้วนี่ถึงแล้วยังวะอ๋อยังยังยังได้แค่แสนหนึ่งสองสี่นะครับโอเคประมาณหนึ่งสองห้าแหละนะครับน่าจะมีโอกาสลุ้นขึ้นไปถึงแล้วก็แนวรับยังเหมือนเดิมครับประมาณหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็ช่วงหนึ่งศูนย์สามกับหนึ่งศูนย์ห้านะครับ เก้าหมื่นแปดพัน กับ เก้าหมื่นห้าพัน ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าแต่ใครยังไม่ได้กระจายออมก็ออมไว้หน่อยนะมันคืออนาคตแต่ว่าเรามั่นใจสินทรัพย์ไหนที่สุดก็ให้เปอร์เซ็นต์เป็นแม่ทัพที่เยอะหน่อยแต่เราก็ควรที่จะกระจายเก็บพวกบิตคอยเก็บทองอะไรพวกนี้บ้างกระจายกระจายกันไปแต่ก็เชื่อมั่นก็ลุยอันไหนเชื่อมั่นก็ให้เยอะหน่อยที่เราชอบนะครับโอโคร โอ เค แอล โอ ย่อไปซะน่ากลัวเลยนักทุนก็ออกไปนิดนะครับแล้วก็กลับขึ้นมาอีกคือเพื่อนๆครับทรงนี้เนี่ยช่วงนี้เราเห็นทรงนี้กันค่อนข้างเยอะนะเวลาขึ้นมาสูงๆใช่ไหมย่อลงมาทำแนวรับเออแล้วก็ขึ้นตัวตรงนี้นะครับคือมันอาจจะขึ้นไปไม่ถึงนะครับหรือจะถึงข้างบนก็ได้แล้วก็มันก็อาจจะมีกลับลงมานะครับเออแล้วเนี่ยตรงนี้แหละวัดใจแล้วว่าจะขึ้นไปต่อพยายามชนะต้านเดิมได้หรือเปล่าหรือจะลงมาเลยด้วยตลาดที่สูงแบบนี้และด้วยเรื่องของผลประกอบการไตรมาสฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะออกมาด้วยนะครับต้องเผื่อไว้หน่อยนะครับไม่ได้บอกว่ามันจะลงนะแต่แค่ว่าเผื่อเงินสดติดพอร์ตไว้หน่อยเออเพราะว่าช่วงนี้มันตลาดมันสูงมากจริงๆได้ใช้แน่นอนแหละเอออดทนไว้หน่อยแต่ถ้าใครแบบอย่างที่เพื่อนเราบอกถ้าแบบเงินสดเยอะเกินไปแล้วใช้บ้างอันนี้ไม่เป็นไรแต่ขอให้มีติดพอร์ตไปบ้างนะครับ เค โอ ครับมาแนวรับกันหน่อยครับก็ลงมาทำแนวรับชัดเจนครับประมาณหนึ่งร้อยเก้า หนึ่งร้อยสิบนะครับอีกทีถ้าเราไม่เอาพวกแนวเก้าสิบสี่เนี่ยก็ลุ้นเจ็ดสิบแปดไปจะถึงหรือเปล่าไม่มีใครทราบได้อ่าหนึ่งร้อย เก้า ร้อยสิบ เก้าสิบ กลมๆไปได้ทีก็เจ็ดสิบเอ่อเจ็ดสิบแปด หรือ แปดสิบ นะครับสำนักวิเคราะห์ก็ออกมาเตือนนะฮะโดยเฉพาะ เจ พี Morgan หรือ Morgan Stanley จำไม่ได้นะครับว่านักลงทุนช่วยใจเย็นๆกันสักหน่อยนะครับเพราะว่าบริษัทนี้โอเคแนวโน้มดีก็จริงแต่ยังไม่ทำกำไรนะครับถ้าตลาดมันเกิดมีการปรับฐานขึ้นไปพวกนี้อาจจะโดนหนักนะครับเพราะว่าต้นน้ำเนี่ยเพียบเลยช่วงนี้เอออาจจะเก็บกำไรกันได้แล้วก็ถ้าไตรมาสส่งมอบความคาดหวังไม่ได้ตามนั้นก็มีโอกาสเทได้ด้วยเช่นกันคือยิ่งสูงก็ยิ่งหนาวแหละครับยิ่งยิ่งสูงอารมณ์อารมณ์ของนักลงทุนที่เข้าก่อนเนี่ยมันก็แหมมันทนเห็นเงินเขียวๆมันเยอะไงทุกๆวันมันเยอะมันเยอะนะใจเขาใจเราจิตใจมนุษย์มันก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นเงินเติบโตสูงมันก็เริ่มอยากจะขายมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็คือหาจังหวะเหมาะสมในการขายก็คือว่ามีความเสี่ยงแหละถามว่าอนาคตจะเติบโตได้จริงหรือไม่ก็ยังคงมีอุปสรรคทางด้านเรื่องของใบอนุญาตทางด้านเชิงพาณิชย์นะที่หาได้ที่กว่าจะได้เนี่ยยากมากๆเคยโดนปฏิเสธมาแล้วนะครับใน สองถึงสาม ปีที่แล้วก็ปีนี้เดี๋ยวก็จะยื่นอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ต้องรอลุ้นกันแต่มันไม่ได้มาง่ายๆนะครับใช้ระยะเวลาในการรอก็เส้นทางการทำกำไรมันเลยคิดว่าน่าจะสองพันยี่สิบเจ็ดนะโดยประมาณเขาคาดกันว่าแบบนั้นนะครับแต่ถ้าทางด้านเรื่องของ partner การสนับสนุนพวกนี้ดีมาก โอ เค โอ นั้นกลายมาเป็นหุ้นที่น่าสนใจเลยครับด้วยสิ่งที่ว่ามานี้นะครับอ่ะมีทั้งความเสี่ยงมีทั้งความน่าลงทุนอยู่ที่เราแล้วครับว่าเราจะลงทุนและจำกัดสัดส่วนให้มันสัดส่วนเท่าไหร่ในเรื่องของการรับความเสี่ยงได้โอเคนี่คือ โอ เค แอล โอ นะครับ